สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ เรามาที่จีน costume โบราณกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ก็ดูซือจินหวนรักประดับใจนั่นเองนะคะ ก็ยังไงดีล่ะบอกความรู้สึกไม่ถูกเลยเพื่อนๆ แต่ก็เข้าใจได้เนาะด้วยความที่นิยายมันก็ยาวมาก แต่ว่าในละครเขาก็มาเปลี่ยนรายละเอียดไปอีกทั้งๆที่ในนิยายเองก็มีรายละเอียดเยอะแยะที่จะให้เอามาเล่นนั่นเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรอะดูไป รู้สึกว่าจะมีเรื่องราวของเพื่อนหญิงพลังหญิงมาอีกแล้วนะคะ ก็นางเอกของเราก็ให้โอกาสผู้หญิงเยอะแยะมากมายไปหมดเลย แล้วก็ มีฉากที่แบบคือจริงๆแล้วบทนางเอกเนี่ยมันต้องเฟี้ยวอีกนิดนึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรอะเข้าใจเขาอาจจะไปเพิ่มในบทของการ part ของการแย่งชิงอำนาจในวังหลวงก็ได้เนาะอาจจะเป็นแนวๆนั้นเพราะว่าละครมันมีได้ประมาณ40ตอนเท่านั้นเองนะคะเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีข่าวว่าจะสร้างซีซั่นที่2แต่อย่างใดเพราะฉะนั้นเขาคงจะแบบให้มันจบในซีซั่นเดียวนี่แหละในช่วง40ตอนนี่แหละนะคะเรามาเจาะประเด็นกันดีกว่าในเวอร์ชันละครนั้นนะคะก็เปิดปมที่ว่าชีวิตของวิซีนะคะพระเอกของพวกเรานั้นเป็นมาอย่างไรนั่นเองค่ะโดยเฉพาะนะคะมันมีฉากไฮไลท์อยู่ประมาณตอนที่8ที่9ไหมเพื่อนๆที่ว่าทางด้านของตอนพระเอกอะเพิ่งเกิดนะคะเป็นทารกอยู่ในอ้อมอกของมารดาทีนี้มารดาผู้ให้กำเนิดของพระเอกเนี่ยนะคะก็พูดกับองค์จักรพรรดิว่าข้าและจางเอ๋อนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ท่านไม่สามารถที่ฝ่าบาทไม่สามารถจะปล่อยให้เรานั้นเข้าไปพัวพันเพราะเสี่ยวฉีได้รัฐมนตรีทุกคนนั้นกล่าวว่าเขาทำให้ต้าโจวจะประสบภัยพิบัติดังนั้นจงส่งเขาไปให้ไกลจากเมืองหลวงและต้าโจวจักรพรรดิก็ถามนางนะคะถามแม่ของพระเอกของเราว่าเจ้าเต็มใจให้ทำเช่นนั้นหรือ นางก็พูดอย่างจริงจังเลยว่าแล้วไงล่ะถ้าข้าไม่เต็มใจเขาเกิดมามีชะตากรรมอันเลวร้ายเป็นดาวหายนะเช่นนี้โอ้โหนี่นะคะนี่คือคำพูดของแม่ของเขาค่ะซึ่งจริงแล้วก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่า <laughs> พระเอกของพวกเราถ้ารู้คำพูดเหล่านี้จากปากของแม่เนี่ยก็คงจะเศร้าระทมดีนะคะจริงแล้วถ้าเป็นปากของพวกแบบเหล่าขุนนางอะไรเนี่ยก็ยังดีอยู่เนาะแต่ว่าในส่วนของละครนั้นก็ให้เป็นคำพูดของท่านแม่ออกมาเลยนะคะซึ่งพวกเราได้ยินแล้วก็คงจะรู้สึกว่าอะไรกันการที่ส่ง พระเอกออกไปซึ่งเป็นลูกของตัวเองเนาะก็เป็นการกระทำที่มันไร้ประโยชน์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ยังจะดีกว่าเนาะคำพูดแบบนี้มันจะยังจะดีกว่าแต่ถ้าบอกว่าให้ส่งไปเถอะเพราะว่าเป็นดาวหายนะอะไรแบบนี้มัน ก็ดูแย่นิดนึงแต่ไม่เป็นไรค่ะแต่จุดประสงค์ที่แท้จริงเนาะเราไปเน้นที่ไฮไลท์หลักนะคะของเรื่องในจุดที่เป็นต้นกำเนิดของพระเอกว่าทำไมเขานั้นได้รับการทำนายว่าเป็นดาวหายนะแล้วเขาไม่โดนฆ่าตายอะไรเงี้ยก็เพราะว่าองค์จักรพรรดิเองก็หาทางออกให้ลูกชายคนนี้เนาะให้ไปอยู่ชายแดนโน้นเลยนะคะแล้วก็ไม่มีกำหนดกลับด้วยค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่ก็ต้อง ตกมานะคะ อยู่ในการยุยงส่งเสริมของคนอื่นๆ ที่จะต้องแบบกำจัดเขาไป อาจจะต้องถึงขั้นประหารในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะอยู่รอดแบบพ่อแม่ลูกได้จะเจอกันในอนาคตเนี่ยก็ถือได้ว่าส่ง วิฉีนั้นไปอยู่ที่นู่นเลย ไปอยู่ที่นู่นเลยนะคะ ไปอยู่ไอชายแดนเลยจะดีกว่าในระยะยาวเลยนั่นเองค่ะ ซึ่งพระเอกของพวกเราไปตั้งแต่ยังเด็ก เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเขาเป็นเด็กที่น่าสงสาร แม่ก็ไม่เลี้ยง พ่อก็ส่งไปอยู่ไกลๆนะคะ ไม่ได้รับรู้ถึงความรักจากเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่ของเขาเลยนะคะ แล้วเขาก็เติบโตขึ้นมาด้วยความยากลำบากค่ะ แต่ว่านะคะก็ รักดีค่ะ กลายเป็นผู้ที่มีความรู้เก่งกาจนะคะ ทั้งบุญและบูได้หมดเลยในตัวของคนเดียว แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่านะคะ ในทีวีเราจะเห็นแล้วว่านอกจากองค์รัชทายาทแล้วยังมีองค์ชายเพียบเลยค่ะ <laughs> ที่เข้ามาคารวะฮ่องเต้ในจุดนั้นน่ะนะคะ เราได้เห็นว่าโอ้ยฮ่องเต้องค์นี้มีลูกเยอะแยะเลยลูกชาย แต่ก็มีลูกชายอยู่คนหนึ่ง พระเอกของเราซึ่งมีความสามารถแล้วก็ดูดีกว่าทุกๆองค์ชายแม้กระทั่งองค์รัชทายาทที่อยู่ในวังหลวงเองอย่างมากๆเลยนะคะแต่ว่ามันจะมีอย่างนี้ค่ะ องค์จักรพรรดิเนี่ยก็ไม่ได้แบบตัดหางปล่อยวัดซะทีเดียว เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้เรียกตัวให้กลับเข้ามาที่เมืองหลวงเนาะ ก็มักจะส่งคนอาจจะเป็นขันทีหรือส่งใครก็ได้เอาของไปให้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้สิ่งที่พระเอกของพวกเราทำก็คือจะหลีกเลี่ยงคนที่จักรพรรดินั้นส่งมาให้มาพบเขาหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ รวมทั้งองค์จักรพรรดิเองก็เข้าใจว่าการที่พระเอกของเราทำแบบนี้ เพราะว่าเขาคงจะมีความเครียดแค้นนะคะ ต่อผู้เป็นพ่อต่อองค์จักรพรรดินั้นอยู่ในใจของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท้ายที่สุดแล้วสำหรับพระเอกของพวกเราความรักที่ต้องชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียมันก็ไม่ใช่เรียกว่าความรักที่แท้จริงค่ะ พระเอกของเรามีปมเนาะในเรื่องของจิตใจที่พ่อแม่แบบไม่ต้องการเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในตอนนี้นะคะ พอเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็อย่างจักรพรรดิเองพวกเราจะเห็นแล้วว่าความคิดของเขาที่มีต่อลูกชายคนนี้เนาะมีต่อพระเอกเนี่ยจริงๆเขาก็จักรพรรดิคิดถึงนะแต่ว่ามันยังไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีที่จะแบบเรียกตัวพระเอกกลับมาที่เมืองหลวงหรืออะไรก็ตาม ตอนนี้ที่เราเห็นพระเอกอยู่ที่เมืองหลวงเนี่ยก็เพราะว่าเขาแอบเข้ามา แอบเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีราชโองการเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องแอบแอบซ่อนๆอยู่เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยแม้กระทั่งพ่ออาจจะจำเขาไม่ได้ด้วยซ้ำถ้าจริงนะ <laughs> หน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ให้ไปอยู่ที่ชายแดนตั้งแต่แบบอุ้ยเล็กๆเลยนะคะ เหมือนกับคลอดแล้วก็ให้ไปอยู่โน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยองค์หญิงใหญ่นะคะที่อยู่ในวังเนี่ยก็คืออยากจะขึ้นมาครองอำนาจนะก็เริ่มมีความหวังโน่นนี่แล้วก็แน่นอนว่าเรื่องราวก็ต้องไป เกี่ยวข้องกับเมื่อชาติที่แล้วอีกเพราะว่ายายพระธิดาซึ่งเป็นลูกสาวขององค์หญิงใหญ่เนี่ยคืออยากจะแต่งงานกับพระเอกของพวกเรานั่นเองเพราะว่าพระเอกของพวกเราเป็นคนเก่งไงเดี๋ยวก็ได้กลับมาที่เมืองหลวงแล้วอะไรแล้วนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองลึกๆนะสุดๆเลยนะคะอย่างในนิยายต้นฉบับเองก็เช่นเดียวกันก็เหมือนกับแบบ ท่านพ่อเนี่ยอย่างจักรพรรดิเนี่ยก็คุ้มครองลูกชายคนนี้อยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปอยู่ไม่ถูกส่งไปอยู่ที่ชายแดนเนี่ยก็คงโดนฆ่าตายไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าอยู่ในเมืองหลวงเพราะว่าเขาเป็นเป้าหมายของการโดนวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนนะคะเพราะว่าไอ้หน่วยงานโหราศาสตร์อะไรนั่นน่ะคือประกาศออกมาว่าพระโอรสองค์เนี้ยมีดวงดาวแบบหายนะของต้าโจอ่ะเพื่อนๆมันจะอยู่ได้ยังไงอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาดูอีกว่าใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังของคำทำนายที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะคะแต่แน่นอนว่าท่านแม่ของพระเอกของพวกเรานั้นเสด็จแม่ของพระเอกนั้นเป็นคนที่ฮ่องเต้รักมากนั่นเองค่ะมันก็เลยมีเรื่องราวของการชิงเขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบแล้วก็ การแย่งอำนาจกันของวังหลังอยู่ด้วยแล้วก็ตระกูลที่ support เหล่าบรรดาฮองเฮาสนมอะไรเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของการทำนายหรืออะไรขึ้นมาเดี๋ยวพวกเรารอดูการคลี่คลายในเวอร์ชันละครกันนะคะในเวอร์ชันละครนั้นนะคะลดบทของเอิ้นหนิวนะคะเจ้าสุนัขน่ารักน่ารักของแอดวานไปเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นสุนัขตัวเล็กๆแต่ ก็ยังดีใจอยู่ที่ยังบางฉากยังได้เห็นนะคะตอนนี้เอิ้นหนิวนั้นโดนชิงบทไปแล้วนะคะพระองค์พระเอกเอ่ยคนรอบๆตัวพระเอกก็เอาบทเอิ้นหนิวสุนัขน่ารักน่ารักไปเล่นหมดแล้วเอาไม่เป็นไรนะคะมาให้พอพวกเรารู้สึกมาแล้วเอิ้นหนิวนะคะเดี๋ยวเรารอดูนะคะเรื่องราวต่อไปยังมีไม่รู้ว่าจะโอ้น่าจะเป็นเรื่องราวของพี่ใหญ่มาแล้วเจียงอี้นะคะเข้ามาในเมืองหลวงเรียบร้อยแล้วก็มาดูกันว่านางเอกของพวกเรานั้นจะแก้ไขโชคชะตาให้พี่สาวคนโตได้อย่างไรนะคะแล้วก็แหมไอ้สามีคนนี้เนาะเราเห็นนะเอาอกเอาใจนะคะพี่หญิงใหญ่ของนางเอกของเราสุดฤทธิ์เลยไม่เห็นวี่แววของการที่จะรับเมียใหม่เลยเห็นไหมคะแต่เดี๋ยวมันจะต้องแบบโดนนางเอกของเราจัดการนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะจุดนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ดูเพลินๆได้นะเพื่อนๆแล้วก็ท่านใดที่ไม่เคยอ่านนวนิยายต้นฉบับก็คงจะดูเพลินมากกว่าคนที่มีประสบการณ์แล้วก็อ่านนิยายต้นฉบับมาเพราะว่านิยายสนุกมากเลยนะคะเรื่องนี้รายละเอียดแล้วก็เหตุการณ์อะไรทั้งหลายแหละก็เยอะมากๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าคนที่อ่านนิยายก็ได้กำไรสุดๆเนาะแล้วก็คนที่ดูละครเองก็ได้กำไรเช่นเดียวกันก็ได้ความเพลิดเพลินแหละเอาง่ายๆ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ